สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพุธที่ 16 สิงหาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคุณที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมัตเม ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากเพียงแค่ EP เดียว 2 คู่ แมนซิตี้กับเซบีย่า ซาเปาโลกับโครินเธียน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป แมนซิตี้กับเซบีย่า ในศึกยูฟ่าซุปเปอร์คัพแข่งขันกันตอนตี 2สนนราคาให้แมนซิตี้เป็นต่ออยู่ที่ลูกครึ่ง เป็นการเจอกันระหว่างแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างแมนซิตี้และก็แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกอย่างเซบีย่า เล่นกันเป็นธรรมเนียมปกติครับในศึกยูฟ่าซุปเปอร์คัพลงเล่นสนามกลาง แมนซิตี้ครับผลงานล่าสุดในเกมลีกก็คือบุกไประเบิดถ้ำน้องใหม่3-0นะ น้องใหม่เบอร์ลี่นะ ในขณะที่เซบีย่าก็เปิดเกมลีกไปแล้วเช่นเดียวกันครับเปิดบ้าน โดนบาเลเซียมากระทุ้ง 2-1 มาเจอกันเกมนี้ขุมกำลังโดยรวม แม้จะมีปัญหามากโดยเฉพาะทางฝั่งแมนซิตี้แต่ดูแล้ว โอคาโบยุบรวมไปถึง ขุมกำลังตัวเลือกมันมีมากนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ในการจะทดแทนตำแหน่งในขณะที่เซบีย่า ก็ยังคงใช้ชุดล่าสุดที่เล่นกับบาเลเซียนั่นแหละลงทำการแข่งขัน เกมคู่นี้ถ้าตามสถิติการเจอกันนะพวกเขาเคยปะทะกันมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 4 ครั้งเป็นแมตช์ที่เอาชนะได้หมดเลยทั้งเหย้าทั้งเยือน แต่เกมนี้เล่นในบอลถ้วยยูฟ่าซุปเปอร์คัพ มาในฐานะแชมป์เหมือนกัน จะจบแบบไหนแมนซิตี้ชนะจะขาดไหมหรือแมนซิตี้จะโดนเซบีย่า สิงห์บอลถ้วยมาเก็บกิน ก็ว่ากันไปครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการไปถาม ดูซิส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย คาดการตอนจบของเกมคู่นี้ไว้อย่างไร ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5ราย ไม่กลัวเซบีย่าปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด ครบถ้วน ไม่กลัวเหลี่ยมเสมอปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดครบถ้วน แต่เชื่อแมนซิตี้ว่ามีโอกาสชนะได้4จาก5รายปรับราคาลดลงในช่องแมนซิตี้ นี่คือตัวพูนะเชื่อใจแมนซิตี้ และแฮนดิแคปลูกครึ่ง ราคาแฮนดิแคปลูกครึ่งซึ่งขยับไหลต่อมาจากลูกควบนะ ลูกควบแล้วก็ไปลูกครึ่งลูกครึ่งก็ประมาณ-5แต่เรทนี้เจ้าทั้ง5รายเริ่มปรับราคาลดลงครบถ้วนครับเรทอยู่มา 1.95 1.96 นะประมาณนี้ แต่5รายเชื่อใจแมนซิตี้ว่าจะมีโอกาส จะเอาชนะแบบขาดลอยได้ ในขณะที่บอลรองปรับขึ้น 4 ลดลง 1 ครับ เพราะนั้นดูพูลดูแฮนดิแคปแล้วบอกได้เลยว่าเจ้าเชื่อใจแมนซิตี้ ว่าจะเก็บชัยชนะพร้อมกินราคาได้ด้วย วางใส่ต่อแมนซิตี้ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาวตัวที่ 1 ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ อยู่ต่อแมนซิตี้นะ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคปซาบโรโครินเทียน ขยับไปช่วงหัวค่ำขออภัย ช่วงเช้ามืด บราซิลครับ แข่งขันกันตอน 5:30 ซาบโรต่อครึ่งควบลูก การเจอกันของเกมคู่นี้เป็นเกมเลข2นะครับ เลขแรกโครินเทียนเปิดบ้านเอาชนะไปได้ 2-1 เพราะนั้นโดยเงื่อนไขพื้นฐาน ซาโบโรได้กลับมาเล่นเกมเลข2ในบ้านจะต้องพยายาม เอาชนะโครินเทียนคืนให้ได้ ในขณะที่โครินเทียนจะต้องไม่แพ้เป็นพื้นนะ นี่คือเงื่อนไขพื้นฐานของซาโบโรโครินเทียน อย่างไรก็ตามเกมคู่นี้ครับ2ทีมยักษ์ใหญ่ จากบราซิลเจอกันในสายตาเจ้า สองพูดูแฮนดิแคปแล้ว ปรากฏว่าวันนี้เจ้าในตัวพูนั้นไม่เชื่อใจซาโบโรเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด5รายครบถ้วนไม่กลัวซาเปาโล ในขณะที่โอกาสเสมอปรับราคาลดลงครบถ้วน5ราย โอกาสของโครินเทียนปรับราคาลดลงหมดเลย5ราย เห็นชัดเจนครับว่าเจ้านั้นเชื่อว่าไม่จบด้วยการเสมอกันไปก็น่าจะเป็นโครินเทียนบุกชนะซ้ำได้อีกรอบหนึ่ง ไม่กลัวซาเปาโลแน่ๆ ตัวแฮนดิแคปเป็นซาเปาโลต่อครึ่งควบลูกเพราะยืนอยู่ในฐานะเจ้าบ้าน แล้วก็ยืนอยู่ในฐานะทีมที่จะต้องเอาชนะคืนให้ได้ และที่สำคัญรอบก่อนหน้านี้พวกเขาผ่านทีมใหญ่อย่าง พัดไม่รัดมานะ ซาเปาโลเนี่ยไม่ธรรมดานะชนะทั้งไปและกลับด้วย เกมนี้จะเอาคืนได้หรือเปล่าแต่ ในมุมมองของเจ้า5รายกลับไม่เชื่อใจ ซาเปาโลในฐานะบอลต่อครึ่งควบลูกเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดในขณะที่บอลรองก็ปรับราคาลดลงทั้งหมด เมื่อมันเป็นอย่างนี้พูแบบนี้แฮนดิแคปแบบนี้ เจ้าคาดการ ไว้เลยว่าหลังจบเกมจะเป็นโครินเทียนที่ผ่านเข้ารอบ นะจะออกลูกเสมอหรือพลิกชนะนั่นด้วยซ้ำ ส่วนรองโครินเทียนเป็นทีเด็ดตัวเล็กสุด10ดาว ตัวที่2ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ วันนั้นค่ำคืนวันพุธนี้2คู่นะครับลุ้นกันสนุกสนุกกันยาวๆนะยูฟ่าซุปเปอร์คัพวางไปต่อแมนซิตี้บราซิลครับส่วนรองโครินเทียนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ